ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวตึงเป็นวันที่ สามมกราคมครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับพี่น้องครับ บ่าวตึงมีงัวงามครับมื้อนี้ครับเป็นงัวท้อง สี่เดือนนิดๆครับ ผสมพอนี่มาครับณเดชน์ครับ บ่าวตึงสมเองกับมือเลยครับณเดชน์ครับผสมที่เดียวครับติดครับ ผสมวันที่ครับ สอง ไว้บ่แม่นครับ ผสมครั้งที่สองแล้วครับ ผสมวันที่สิบห้าสิงหา ออกวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดพฤศจิกาหกห้าครับ ผสมครั้งที่สองครับติดครับ บ่าวตึงว่าอันเทื่อแรกว่าแม่นครับเบิ่งผิดครับ บ่าวตึงผสมเองกับมือครับผสมพอณเดชน์ครับ ว่าตัวนี้มีลูกมาแล้วสองตัวครับตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับเด้อตรวจท้องเรียบร้อยครับ ประกันท้องครับตัวนี้ครับสีแดงเข้มครับหางยาวดกดำครับ เล็บดีคอขาดีนมซีเต้าขาบ่ทกบ่ถอนครับที่สำคัญคือราคาเพิ่นถูกแห้งครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เท่านั้นครับสำหรับงัวแดงงัวทองตัวนี้ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบบวกครับ โครงสร้างดีให้ลูกดีครับตัวนี้ครับ ใครซื้อไปบ่ผิดหวังครับไก่ไก่โทรมาสอบถามบ่าวตึงได้ครับ หน้าตางามครับ เป็นงัวเพศดำครับ สีแดงเข้มหายากครับราคาก็ถูกแห้งครับสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับสำหรับงัวทองตัวนี้ครับ ท้องสี่เดือนนิดๆครับพี่น้องครับเปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับเพื่อความสวยงามและก็ความสะดวกของพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เบิ่งครับหน้าตาครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจะพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งครับเล็บครับ เล็บบ่สั้นบ่ยาวครับพี่น้องครับบือลึงงานๆเลยครับ นมสีเต้าบ่ทกบ่ถอนครับ มีลูกมาแล้วสองตัวครับตัวที่สามอยู่ในท้องเด้อครับสมพรณเดชมาครับ บ่าวตึงสมเองกับมือครับ ตัวท้องเองกับมืออีกต่างหากครับ เบิ่งครับเขาในโฮมแล้วครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบบวกครับงัวตัวนี้ครับสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ ราคาเบาแห้งครับสำหรับงัวแดงงัวทองตัวนี้ครับ ดำครบเครื่องครับตัวนี้ครับหางยาวดกดำครับเพศเป็นเพศดำครับ เพศเป็นเพศดำครับเงาหางใหญ่ๆครับพ่วงหางใหญ่ๆครับ เชื่องอยู่ครับจับได้บายได้ครับ บ่มีปัญหาหยังครับเพิ่นตื่นเสียงบ่าวตึงซื่อๆครับ ตัวนี้ได้ความยาวครับแล้วก็สีแดงครับนมสีเต้าครับ เล็บดีคอขาดีครับใครสนใจมาเบิ่งได้ครับ ส่วนมากมาเบิ่งสิบ่ทันครับบ่ทันผู้โทรมาจองครับ ใครสนใจเบิ่งรายละเอียดครับโทรมาสอบถามกับบ่าวตึงด่วนครับ นาซื้อนาเลี้ยงแห้งครับตัวนี้ครับ เป็นงัวงามครับอนาคตไกลแน่นอนครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ กับของงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ เป็นราคาเบาๆครับบ่บ่แพงครับตัวนี้ครับบ่แพงครับ ไก่ๆมีรถรับส่งครับ สนใจสอบถามกับบ่าวตึ๋งได้ครับ งัวท้องหายากนะครับ พี่น้องครับส่วนมากเพิ่นสิออกลูกหมดแล้วครับ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับเบิ่งใกล้ๆครับ เพศเป็นเพศดำครับ ลำโตยาวครับงัวตัวนี้ครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบบวกครับ นมสีเต้าเด้อครับเด้อนมสีเต้าครับ ติงบ่มีครับเต้าที่หากับบ่มีครับ เบิ่งบือลึงย่านๆเลยครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึ๋งด่วนครับกับของงัวบ่าวตึ๋งครับ นี่ครับสวดส่งครับอันนี้ทายไก่ครับ ราคาพอดีพองามครับพี่น้องครับสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสำหรับงัวทองสี่เดือนนิดๆครับผสมนาเดชมากครับ ด่วนนะครับเด้อด่วนครับ เมื่อนี้มีงัวสองตัวครับตัวหนึ่งเป็นแม่สาวครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับแม่สาวครับ นี่ครับแม่สาวครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับตัวนะครับเป็นลูกพริกแดงครับพี่น้องครับตัวนั้นเป็นลูกพริกแดงครับ ท้ายเพิ่นสูงร้อยสามสิบบวกคือกันครับ ปีเก้าเดือนครับพี่น้องเจ้าน้อยก็ขึ้นนะครับลูกพริกแดงตัวนะครับ บ่าวตึ๋งจะลงสองคลิปครับให้พี่น้องเขาไปเบิ่งเอาครับ สองบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ โอ้ตัวนั้นก็งามครับสูงยาวอาลาดอยู่ครับ อันนี้เป็นงัวทองครับพี่น้องครับ สี่เดือนโอ้หนางามครับเบิ่งหนาครับ หน้าตาใส่ได้ครับพี่น้องครับหน้าตางามครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งกะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมเรื่อยมาครับ ผู้ท่านแน่ผู้บ่ท่านแน่ครับแต่ก็รอไปเรื่อยๆครับรับรองว่าได้ทุกคนครับพี่น้องครับ ได้ทุกคนครับใจเย็นๆครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งก็สวัสดีครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ